สบายดีพี่น้อง FC เบิดกูเบิดกูคนมาพบกับอุ้ย Channel คือเก่าแหละพี่น้อง เปิดภาพมาจะเห็นกกเศรษฐีพี่น้องนี่ งามพี่น้องเก็บกกเศรษฐี โอ้ นี่ต้นงามๆพี่น้อง อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว กำลังตกแต่งร้านอยู่พี่น้อง นี่ต้นงามๆพี่น้องเพิ่น เจ้เพิ่นปลูกไว้อะไรพี่น้อง ในร้าน หน้าร้าน กำลังตกแต่งร้านอยู่พี่น้อง ชมปูน อยู่พระราม 5คือเก่าพี่น้องอันนี้เห็น สาวคูณสาวพิมพ์แล้วก็เอื้อย น้องอ้อพี่น้อง เชื่อพวกเพิ่น เจ้แจกให้ พี่น้อง เป็นเสื้อร้านก๋วยเตี๋ยวเขาแหละ ได้ผู้หนึ่ง3-4โตพี่น้อง เอื้อยดอกอ้อ กับข้าวเพิ่นบ่ทันกินข้าว เที่ยงพี่น้องนี่ มีผัดกะเพราแล้วก็ มี ลวกผักหลายอย่างพี่น้อง พวกเพิ่นก็จะกิน มีต้มไข่แกะเรียบร้อยพี่น้อง มีหมอในกำลังตักข้าวอยู่พี่น้อง
มันก็ยังบ่ทัน
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเลย แซ่บๆเลย
กินหรือยังกินกัน
นี่แหละนี่ มีลวกผัก มี
อันนี้ก็จะทำมา
แจ่ว แจ่วพริก หลายอย่างพี่น้อง มามามา
นี่ ลม
อยู่พระราม 5ย่าน้องหนึ่งพี่น้อง ใกล้ ถนนใหญ่พี่น้องรถแล่น สี่แยกไฟแดง
โอ้ย ผัดกะเพราหมูชิ้นแซ่บ
สาวคูณมันก็ตักข้าวใส่มันกินใส่กล่องอยู่พี่น้อง ก็กินผัดกะเพราพี่น้อง ปิดไว้อีก หมู่บ่ทันกินพี่น้องเขา เห็นบ่ยศ กำลังผสมปูนอยู่พี่น้อง คุณ
เริ่มนอกข่าวกัน
แล้วมานี่แหน่
มาเฮ็ดงานมาหน้าน้ำเหมือน เจ๊มันอยู่
ยศกำลังผสมปูนอยู่พี่น้อง แหม คือเลย เดี๋ยวจะตั้ง นี่ <laughs> เฮาเห็นว่าย่อปูตากะโลอยู่พี่น้อง
กะโล กระเบื้อง
กระเบื้อง กระเบื้องปูพื้นนั่นแหละ เขาเอิ้นตากะโลพี่น้อง ใกล้จะแล้วแหละพี่น้อง ขนาดว่าเอมันเสื้อแดงๆ ใกล้สิได้ขายแล้วพี่น้องนะ เสื้อลายนะเจ๊ เจ้าของร้าน เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว ใกล้สิแล้วแหละพี่น้อง นี่ก็ นี่กระเบื้องพื้น
บ่มีร่อง
ตัดกระเบื้อง <laughs>
มื้อเช้านี่เขา โอ้ ปวดสมองเด้ ปวดสมองเด้ อยู่แล้วบักอันนี้ นั่งอยู่ โอ้ย ปวดสมองเด้ ปวดสมอง อาการเริ่มหนัก
ผมไปซื้อผลไม้อยู่ฝั่งนั้นพี่น้อง ซื้อแตงโม แล้วบ่าวยศก่อปูน ผสมปูนอยู่พี่น้อง แน่ มาแล้วพี่น้อง สองคนพบกัน ซื้อมะม่วง เอาละ จบคลิปไว้เท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า มักกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตาม ไปแล้วพี่น้อง สบายดีและสวัสดี